สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องส่วนตัวของใครบางคนมาบอก เพราะถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่ หรือกำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้ คุณกำลังยืนอยู่บนปากว่าเหว ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันก็เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือ คลื่นยักษ์ เอ ไอ ที่ไม่ได้แค่มาแทนที่งาน แต่กำลัง redefine ทุกสิ่งที่เราเคยเข้าใจ เกี่ยวกับเงินและความมั่นคง ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อ แต่เป็นผู้ชนะในเกมนี้ ฟังให้ใจบอ แล้วคุณจะเห็นทางออก เรามาเริ่มกันเลยกับตอน เอ ไอ จะแย่งงานหรือสร้างเงิน สรุปข่าวเทคการเงินที่คุณต้องรู้ก่อนใคร สวัสดีค่ะทุกคน ชาว Wealth Thinker เคยรู้สึกไหมว่าโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา คำว่า เอ ไอ กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนพูดถึง แต่มันไม่ใช่แค่พูดถึงนะคะ มันกำลังแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา ในแบบที่เราคาดไม่ถึง และเชื่อเถอะว่ามันจะส่งผลลัพธ์โดยตรงกับเงินในกระเป๋าของคุณทุกคน มีข่าวล่าสุดจากงาน สัมมนาใหญ่ ด้านเทคโนโลยี ที่เพิ่งจบไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบห้า ณ วันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่นักวิเคราะห์หลายสำนักออกโรงเตือนว่า ตลาดแรงงานโลกกำลังเข้าสู่ยุค The Great เอ ไอ Reshuffle ที่ตำแหน่งงานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกจะถูกกระทบหนักภายใน ห้า ปีข้างหน้า ฟังแล้วตกใจใช่ไหมคะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของหุ่นยนต์ในโรงงานอีกแล้ว แต่มันคือเรื่องของสมองกลที่เข้ามา แทนที่งานใช้ความคิด งานสร้างสรรค์ และแม้แต่งานวางแผน แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายซะทีเดียว เพราะในวิกฤตนี้มันก็มี โอกาสทองที่ซ่อนอยู่สำหรับคนที่มองเห็นและเตรียมพร้อม แล้วไอ้โอกาสที่ว่านี้มันคืออะไร หนึ่ง เอ ไอ ไม่ได้แค่แย่งงาน แต่มันเปลี่ยนเกมของทักษะที่ตลาดต้องการ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ ไอ จะเข้ามาแย่งงานซ้ำซ้อน งานที่ทำง่ายๆ แต่จากรายงานของ McKinsey ที่ออกมาเมื่อต้นเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ชี้ชัดว่า ตอนนี้ เอ ไอ กำลังเริ่ม disrupt ไปถึงงานระดับกลางและระดับสูงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักการตลาด นักวิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่ผู้จัดการโปรเจกต์บางส่วน ขอยกตัวอย่างเช่น แพลตฟอร์ม เอ ไอ ตัวใหม่ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้ว สามารถสร้างแคมเปญการตลาดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ละเอียดกว่าที่มนุษย์จะทำได้ในเวลาเท่ากัน หรือ เอ ไอ ที่ช่วยในการวิเคราะห์หุ้น และออกบทวิเคราะห์การลงทุนที่แม่นยำกว่านักวิเคราะห์มืออาชีพบางคนเสียอีก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือรายงานฉบับเดียวกัน บอกว่าแม้ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่บางส่วนของงานเดิม แต่มันก็สร้างงานใหม่ขึ้นมาอีกจำนวนมากเช่นกัน เพียงแต่ทักษะที่ต้องการมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ เหมือนตอนที่คอมพิวเตอร์เข้ามาครั้งแรก คนที่พิมพ์ดีดไม่เป็น ก็เสียเปรียบ แต่คนที่ปรับตัวได้ก็ไปไกลกว่าเดิมมากๆ เอ ไอ ก็เช่นกัน มันต้องการคนที่มีทักษะ เอ ไอ Literacy หรือความสามารถในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง กุญแจสำคัญคือการ Upskill สู่ทักษะที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ แล้วทักษะที่ว่ามันคืออะไร ตอนนี้บริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Google และ Microsoft กำลังลงทุนมหาศาลกับการฝึกอบรมพนักงานให้ทำงานร่วมวงกับ เอ ไอ ไม่ใช่ แข่งกับ เอ ไอ ซึ่งทักษะเหล่านี้รวมถึง หนึ่ง ดอกจันดอกจัน Prompt Engineering ดอกจันดอกจันคือ การรู้วิธีคุยกับ เอ ไอ ให้มันเข้าใจและทำงานออกมาได้ ตรงตามที่เราต้องการ ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ แล้วมันคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ต้องฝึกฝนเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คนที่เขียน prompt ได้ดีตอนนี้กลายเป็นที่ต้องการตัวอย่างมาก และมีค่าตัวสูงลิ่ว สอง ดอกจันดอกจัน Critical Thinking and Problem Solving ดอกจันดอกจัน เอ ไอ เก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูล และหา pattern แต่ยังไม่เก่งเรื่องการคิดวิเคราะห์เชิงลึก การตั้งคำถามที่ซับซ้อน หรือการแก้ปัญหาที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลก สาม ดอกจันดอกจัน Creativity and Innovation ดอกจันดอกจัน เอ ไอ สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะบทกวีหรือเพลงได้ แต่ยังขาดจิตวิญญาณ และแนวคิดริเริ่มที่แท้จริงของมนุษย์ สี่ ดอกจันดอกจัน Emotional Intelligence อี คิว and Collaboration ดอกจันดอกจันงานที่ต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจ การสื่อสารที่ซับซ้อน การสร้างสัมพันธ์ หรือการบริหารทีม เอ ไอ ยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ อยากขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งให้ฟังค่ะ คุณสมชาย นามสมมติ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นนักการตลาดดิจิทัลที่เคยกลัวว่า เอ ไอ จะทำให้เขาตกรถงาน แต่เขาตัดสินใจเรียนรู้ Prompt Engineering และนำ เอ ไอ มาเป็นผู้ช่วยในการสร้างแคมเปญ เขาสามารถรันแคมเปญได้เร็วขึ้น สาม เท่าประหยัดงบประมาณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และตอนนี้เขากลับกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ Marketing ที่บริษัทไม่สามารถขาดได้ เห็นไหมคะว่าการปรับตัวสำคัญแค่ไหน สาม การลงทุนในยุค เอ ไอ หุ้นไหนรุ่งสินทรัพย์ไหนร่วง นอกจากเรื่องงานแล้ว เอ ไอ ยังมีผลลัพธ์ต่อการลงทุนของเราด้วย จากข้อมูลการลงทุนทั่วโลกในช่วง สามถึงหก เดือนที่ผ่านมา บริษัทที่ลงทุนใน เอ ไอ อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตชิป เอ ไอ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ เอ ไอ หรือบริษัทที่ใช้ เอ ไอ มาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างก้าวกระโดด ต่างมีผลประกอบการที่น่าจับตา และราคาหุ้นที่พุ่งทะยาน ขณะเดียวกัน ธุรกิจที่ไม่ปรับตัว หรือมีโมเดลธุรกิจที่ง่ายต่อการถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่ก็เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัว แล้วเราจะลงทุนยังไงให้ฉลาดในยุคนี้ ดอกจัน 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 มองหาบริษัทที่ลงทุนใน อาร์ และ ดี ด้าน เอ ไอ ดอกจัน ดอกจัน ไม่ใช่แค่บริษัทเทคอย่างเดียว แต่รวมถึงบริษัทในอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่นำ เอ ไอ มาใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ดอกจัน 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 พิจารณา อี ที เอฟ เอส ที่เน้น เอ ไอ หรือ Automation ดอกจัน ดอกจัน เป็นอีกทางเลือกที่ดีในการกระจายความเสี่ยง และเข้าถึงการเติบโตของเทคโนโลยีนี้ โดยไม่ต้องเลือกพอร์ตหุ้นรายตัว ดอกจัน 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 ลงทุนในตัวเอง ดอกจัน ดอกจันทักษะที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ มันคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในยุคนี้ ยิ่งคุณมีทักษะที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ หรือทำงานร่วมวงกับ เอ ไอ ได้ดีเท่าไหร่ รายได้และโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งของคุณ ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้ นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะคลื่น เอ ไอ นี้ไม่มีวันหยุดนิ่ง วันนี้มันอาจจะยังทำได้เท่านี้ แต่พรุ่งนี้มันอาจจะไปได้ไกลกว่าที่เราคิด สรุปง่ายๆเลยนะคะ เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงาน แต่มาเปลี่ยนเกม ถ้าเราไม่ปรับตัวก็แพ้ไป แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะร่วมวงมือ กับมัน เราจะกลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การบ้านเล็กๆ ที่อยากให้ทุกคนลองกลับไปทำวันนี้คือ ลอง list ออกมา สาม ทักษะที่ เอ ไอ ยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ และเป็นทักษะที่คุณอยากจะพัฒนาให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมา ในโลกยุคใหม่นี้คืออะไรคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้ากับ Wealth Thinker Weekly ค่ะ